เล่า หลอน ตอน ผีห่วงลูก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวภาคอีสาน คุณนาป่วยเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง ภูมิแพ้ ความดัน ต้องเที่ยวหาหมอเป็นประจำ ที่โรงพยาบาลขอนแก่น คุณนาเข้าโรงพยาบาลบ่อยมาก คุณนามีลูกสองคน เป็นผู้ชายหนึ่งคน ผู้หญิงหนึ่งคน ซึ่งตอนนี้โตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว คุณนาป่วยมานาน และวันที่คุณนาจะเสียชีวิตนั้น โรงพยาบาลได้ให้เครื่องช่วยหายใจ ต่อสายระยงระยางไปหมด คุณนามีความหวังอยู่ตลอดเวลาว่าตัวเองจะหายจากโรคนี้ แต่แล้วคุณนาก็ทรุดหนักจนเสียชีวิตในที่สุด คุณนาในวัยสามสิบเจ็ดปี พอเสียชีวิตลงแล้ว ทางครอบครัวก็ได้เผาร่าง หลังจากที่เผาเสร็จ เป็นเวลาประมาณตีสองถึงตีสาม คุณนาได้มาที่บ้านตอนกลางคืนวันนั้น แฟนคุณนาได้ยินเสียงคนมาเคาะหน้าต่างและเคาะประตู อยู่ประมาณ สองถึงสาม นาที แต่แฟนคุณนาก็ไม่ได้เปิดประตูออกมาดู แฟนคุณนาได้ปลุกลูกๆทั้งสองคนขึ้นมาฟัง เสียงนั้นก็หายไป พอจะล้มหัวลงนอน ทีนี้ มาเป็นเสียงลากสิ่งของลากกิ่งไม้รอบบ้าน ซึ่งทำให้ทุกคนในบ้านแทบสติแตก แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ด้วยความกลัว ได้แต่ข่มตาให้หลับ และแล้วคืนนั้นก็ผ่านไป พอรุ่งเช้า แฟนคุณนาก็ได้ไปปรึกษากับแม่ยายว่า จะกันบ้านกันไหม ซึ่งการกันบ้านเป็นประเพณีแถวภาคอีสาน ถ้ามีการเผาศพแล้ว จะให้พระท่านมาสวดเสกหินเสกทรายว่านรอบบ้าน เพื่อกันผีที่ตายแล้วไม่ให้มาหลอกมาหลอน และกันสิ่งที่ไม่ดีไม่ให้เข้ามาในบ้าน แฟนคุณนาและแม่ยาย ได้ตกลงกันว่า จะไม่กันบ้านเพราะให้เหตุผลว่า ตอนมีชีวิตอยู่นั้น ลูกสาวตัวเองก็เป็นคนดี คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง หลังจากคุยกันเสร็จ พอตกกลางคืน คืนนั้น คุณนาก็มาที่บ้านอีก ทีนี้มาเคาะประตูอีกเหมือนคืนแรก และก็เดินลากสิ่งของรอบบ้าน แฟนคุณนาก็กลัว แม่ยายและลูกๆทุกคนต่างก็ได้ยินเสียงกันทั้งบ้าน แค่นั้นยังไม่พอ คุณนายังใช้ไม้กระทุ้งพื้นบ้าน สามถึงสี่ ครั้ง เพราะบ้านคุณนานั้นเป็นบ้านไม้สองชั้น บ้านสมัยก่อนของคนอีสาน แล้วคืนนั้นก็ผ่านไปอีก รุ่งเช้าของวันต่อมา แฟนคุณนาและก็แม่ยาย ลูกๆทุกคนต่างก็มาปรึกษากันอีกครั้งว่าจะเอายังไงกันดี มันไม่ไหวแล้ว กลัวก็กลัว นอนก็ไม่ได้ เลยตกลงกันว่าตอนเช้าจะไปนิมนต์หลวงพ่อมาสวดกันบ้านให้ พอตกลงกันเสร็จ แฟนคุณนาก็ได้ไปนิมนต์หลวงพ่อมาทำพิธีให้ พอหลวงพ่อมาถึง หลวงพ่อก็ได้ทำพิธีสวดมนต์เสกหินเสกทรายให้แฟนคุณนาไปหว่านรอบบ้านสามรอบ หลวงพ่อเลยบอกกับแฟนคุณนาว่า
ที่เขามาน่ะ คนที่ตายยังไม่ถึงเจ็ดวัน เขาจะไม่รู้ว่าตัวเองตาย และที่เขามาเพราะเขาเป็นห่วงลูกๆทั้งสองคน ไม่มีอะไรหรอก
หลังจากนั้นหลวงพ่อก็ให้พร แม่ของคุณนาก็กรวดน้ำให้ แล้วก็พูดว่า ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นนะลูก เราอยู่คนละภพละชาติกันแล้ว ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น ลูกทั้งสองคน แม่จะเป็นคนเลี้ยง จะเป็นคนดูแลเอง ไปสู่สุคตินะลูกนะ คืนนั้นที่บ้านแฟนคุณนาและก็แม่ยาย ทั้งลูกๆก็ไม่ได้เจอผีคุณนาอีกเลย แต่เรื่องนี้ยังไม่จบเท่านั้น หลังจากที่หลวงพ่อกันบ้านเสร็จแล้ว คุณนาก็เข้าบ้านไม่ได้ แต่คุณนาได้ไปหาหลานอีกคนหนึ่ง ซึ่งอยู่หมู่บ้านเดียวกัน สนิทกัน เคยไปมาหาสู่กันอยู่บ่อยๆ ซึ่งหลานคุณนาคนนี้มีชื่อว่าคุณเกต ซึ่งคุณเกตเป็นหลานคุณนา ตอนนั้นคุณเกตได้นอนฟังเพลงใน ยูทูบ โดยใส่หูฟังอยู่ วันนั้นคุณเกตเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น รับรู้ได้ทุกอย่างว่าเกิดอะไรขึ้น พอคุณเกตฟังเพลงอยู่ ฟังเพลงไปเรื่อยๆในใจก็ไม่ได้คิดอะไร ตอนนั้นคุณเกตนอนคนเดียว เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆบ้านคุณเกตเป็นบ้านไม้สองชั้นเช่นเดียวกับบ้านคุณนา โดยคุณเกตเปิดหน้าต่างไว้ทั้งสองบาน หลังบ้านคุณเกตจะเป็นป่าและก็ทุ่งนา พอคุณเกตฟังเพลงไปสักพัก จู่ๆก็มีมือดำๆยาวๆลอยมาตรงที่หน้าต่าง แล้วมือนั้นก็มาดึงหูฟังของคุณเกตออก ตอนนั้นคุณเกตตกใจมาก คุณเกตมองเห็นแทบช็อก เพราะมือดำๆที่ว่านั้น มองไปที่ใบหน้าเป็นหน้าของคุณนา ซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้วได้สองถึงสามวัน คุณเกตกลัวสุดขีดแทบฉี่ราด ทำอะไรไม่ถูก ตอนนั้นคุณเกตเหมือนตกอยู่ในภวังค์มึนๆงงๆไปหมด คุณเกตก็ขยับไม่ได้ เหมือนถูกต้องมนต์ จนได้ยินเสียงคนมาเคาะประตู คุณเกตจึงได้สติกลับมา คนที่มาเคาะประตูนั้นเป็นเสียงคุณแม่คุณเกตนั่นเอง ซึ่งคุณแม่มาบอกให้คุณเกตปิดไฟนอนได้แล้วเพราะมันดึกมาก พอคุณเกตได้สติคุณเกตก็เปิดประตูให้แม่เข้ามาในบ้าน แล้วคุณเกตก็เล่าให้แม่ฟังคืนนั้นคุณเกตขอไปนอนกับแม่ พอคุณเกตนอนหลับในคืนนั้น ก็ฝันไปว่าที่คุณนามาหาคุณเกตก็เพราะว่าคุณเกตเข้าบ้านไม่ได้เพราะหลวงพ่อมากันบ้านให้แล้ว รุ่งเช้าวันต่อมา คุณเกตก็ได้ไปทำบุญที่วัดกรวดน้ำให้กับคุณนา หลังจากวันนั้นก็ไม่มีใครเจอผีคุณนาอีกเลย